สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดีตอนที่ 58 ค่ะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรแน่นะเพคะ <laughs> ทำไมหัวเราะเหมือนคนเป็นบ้าแบบนี้ล่ะ ไม่ใช่ว่าเจ็บมากจนเป็นบ้าไปแล้วนะเนี่ย <sighs> มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเพคะ เปล่าครับ มันแค่เกินกว่าที่ผมจะจินตนาการเอาไว้น่ะ เป็นพลังที่วิเศษดีนะครับ ไหล่เป็นยังไงบ้างเพคะ การรักษามันทำผมช็อกไปเลย ตอนนี้เลยแยกไม่ออกแล้วว่าเจ็บตรงไหนกันแน่ ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเป็นว่าอย่าเจ็บตัวเลยเพคะ ระหว่างการรักษาก็ไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่ด้วย ไม่นี่ครับ ผมรู้สึกดีนะ โรคจิตของแท้ อย่างน้อยการที่มันช่วยให้ผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ มันก็ทำให้ผมติดใจอยู่เหมือนกันนะครับ แปลกๆแฮะ ชาอุ่นๆกับของว่างได้แล้วเพคะ ตายจริง ดูน่าอร่อยจังเลยค่ะ ดื่มตอนมันยังอุ่นๆสิครับ เพคะ จะทานให้อร่อยเลย จะว่าไปท่านแกรนดยุคเป็นคนยังไงเหรอ ฉันอยากรู้จริงๆว่าแกรนดยุคที่เลี้ยงเอียนให้โตมาเป็นแบบนี้ได้ เป็นคนแบบไหนกัน ในนิยายก็บอกแค่ว่าเขาคือคนที่กุมอำนาจของราชวงศ์อยู่เท่านั้น ยิ่งรู้จักก็ยิ่งเหมือนไม่รู้จักเลยนะครับ แกนดยุคน่ะเหรอ เปล่าครับ ท่านนักบวชนี่นั่นแหละ หึว่าไงนะเพคะ ไม่คิดว่าท่านนักบวชจะสงสัยเรื่องแกนดยุคแทนที่จะเป็นผม นี่ถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่ท่านนักบวชผมคงคิดว่ามีเจตนาอย่างอื่นไปแล้วนะครับเนี่ย เจตนาอย่างอื่นเหรอ ก็การเมืองอำนาจอะไรพวกนั้นน่ะ อ๋อ สถานการณ์มันชวนเข้าใจผิดจริงๆด้วย ครูแค่สงสัยเฉยๆว่าเธอโตมาเป็นกับคนแบบนั้นแบบไหนเท่านั้นเองอะนั่นสิครับ ผมเดาใจครูไม่ถูกจริงๆ ในเมื่อผมตัดสินใจแล้วว่าจะตอบทุกเรื่อง งั้นผมจะเล่าให้ฟังครับ แกนดยุคคันดราเชน คือท่านอาของผมก็ตามที่รู้ๆกันน่ะ คงต้องบอกว่าเขาคือผู้ภักดีที่คัดค้านการสืบทอดราชบัลลังก์ของจักรพรรดิองค์ก่อน ผู้ที่ทำให้จักรวรรดิเสื่อมโทรมกับองค์รัชทายาทสติฟั่นเฟือนละมั้งครับ เรื่องที่ผมสามารถเล่าให้ฟังได้ตอนนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เรื่องลึกๆกว่านั้นไว้คราวหน้าตอนเราอยู่ด้วยกันสองคนแล้วกันนะ สงสัยอะไรอีกไหม น่าอยู่ใกล้กันเกินไปแล้วจนถามไม่ออกเลยแฮะ แอม วันนี้ครูตั้งใจมาฟังเรื่องของเธอ ไว้ถามคราวหน้าแล้วกันเนอะ นี่จะเลิกพูดราชาศัพท์แล้วถูกไหมครับ อะ ผมรู้อยู่แล้วแหละ ว่าคุณครูพูดได้ไม่นานหรอก พูดตามสบายเถอะครับ เอาสบายๆ หม่อมฉันไม่อยากโดนจับขังคุกนะเพคะ ใครจะจับคุณครูไปขังครับ ไหนบอกมาเลย ใครทำคุณครูกลัว ผมจะตัดมือมันทิ้งซะ ตัดมือเลยเหรอ หรือจะตัดอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างอื่นที่ไม่ใช่มือ เท้า ลำตัวคอ หรือว่า มีใครทำให้คุณครูอึดอัดหรือเปล่าครับ เปล่า ไม่มีหรอก งั้นก็ทำตัวสบายๆกับผมเหมือนเมื่อก่อนเถอะครับ แต่ว่า ถ้าแม้แต่ครูยังเปลี่ยนไป ผมก็เศร้าแย่สิ เรียกชื่อผมเหมือนเมื่อก่อนเถอะครับ เมื่อกี้ตอนเจอกันครั้งแรกยังเรียกชื่อผมอยู่เลย อันนั้นฉันพุ่งออกมาเพราะตกใจต่างหาก เร็วสิครับ เอียน ดีจังเลยครับ ชื่อของผมที่คุณครูเป็นคนเรียกน่ะ พรุ่งนี้เวลานี้เราไปพายเรือเล่นกันนะครับ โอเคไหมครับ เอาสิ เธอได้ยินเรื่องนั้นหรือยัง เรื่องอะไรอ่ะ เขาว่ากันว่าฝ่าบาทองค์ปัจจุบันฆ่าจักรพรรดิองค์ก่อนได้โหดเหี้ยมสุดๆไปเลย ไปได้ยินมาจากไหน จากที่ไหนล่ะ ฉันก็แอบไปฟังพวกข้ารับใช้ซุบซิบกันนะสิ ตั้งแต่นี้ไปพวกเราต้องตั้งสติกันให้ดีๆเลยนะ ควรจะตั้งสติตั้งแต่แรกแล้วสิ พูดจาน่าปวดหัวอีกแล้วฮะ นี่มันอันตรายจริงๆนะ ถึงจะรู้มาตั้งแต่เมื่อก่อนเราก็เถอะแต่นายนี่มันใจเสาะชะมัดเลยนะ อย่าตัดสินใจจากสิ่งที่นายเห็นก็พอ อย่าไปเชื่อข่าวลือพวกนั้น จะให้ทำยังไง ย้อนกลับไปดูอดีตไม่ได้สักหน่อย งั้นก็อย่าไปคิดเรื่องเหตุการณ์นั้น ใช้สิ่งที่นายมองเห็นนับจากนี้ไปเป็นตัวตัดสินสิ พอดูแบบนี้เธอนี่ก็แปลกคนจริงๆนะ ในความทรงจำของฉัน เอียนไม่ใช่ทรราชบ้าเลือดอย่างที่ใครๆพูดกัน มีคนต่อว่าเขาด้วยการมองเพียงด้านเดียวมากพอแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าไปเป็นหนึ่งในนั้น เธอต้องเจอเขาบ่อยที่สุด ระวังไว้ก็ไม่เสียหายนี่นา ดีไม่ดีการกระทำและคำพูดของเธออาจจะทำให้เขาโมโหขึ้นมาก็ได้ การกระทำและคำพูดของฉันมันทำไม ก็มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นแหละที่ทำอะไรไม่เกรงใจท่านมหาปุโรหิต ฉันทำงานตอนไหน ฉันน่ะรู้จักแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน เอ้า นั้นท่านมหาปุโรหิตมักชิอนไม่ใช่เหรอ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ 58 จบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอตอนที่ 59 นะคะ อีกไม่กี่วันน่าจะมาค่ะ เอาล่ะ ใครชอบเรื่องนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคนมาฟังเราเยอะๆเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและคอมเมนต์ให้เรานะ ขอบคุณมากเลยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบาย